ได้อะไรกินกันเนาะครับโอ้ กินด้วยวะ
เอ้าไม่เอามะม่วงมาด้วยกับแก้มนะนี่เขาทานกินกันอยู่นี่
เอา จะไปเอาที่ไหนล่ะผมไม่รู้ที่เอาไม่รู้ตรงไหน
เออตรงไหนตรงนี้
อยู่ตรงนี้
นั่น
ตรงนี้ก็มี
อ้าว
เอา
แล้วตรงไหนกันเนี่ยนี่
เดี๋ยวผมพาไปขโมยเอาไหม แต่เจ้าของต้นมันเป็นแม่ไม้นะเจ้าของสวนน่ะเป็นแม่ไม้
ขโมย
มันจะจับทำผัวที่
เอ้า
หายแล้ววันนี้แล้ว
ชิบหายแล้ว
แล้วใครจะไปเอา
แล้วใครจะไปเอาล่ะ
ก็ต้องคนไหนอ่ะคนไหนไป
คนนี้แหละ
เออมึงนะ
เอาไปนี้ดีกว่าเราไปพร้อมกันนี่แหละ
เออไปพร้อมกันดีกว่า
พร้อมกันนี่แหละ ถ้าโดนก็โดนไป
โดนด้วยกัน
ไป
ไปครับผม อยากกินมะม่วง
เดี๋ยวผมพาไปผมจะนำทางไปต้นไหนผมรู้
อยู่ไหนครับ
นี่ต้นนี้แหละมะม่วง
ไหน
นี่ต้นนี้ เออแต่ระวังให้ดีนะมันเป็นแม่ไม้มันจะจับทำผัวนะใครไป
จับทำผัวเลยเหรอ
ใช่
โอ้ ไป
เราไปพร้อมกันไป
ไปพร้อมกันเอาเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเรานับ1 ถึง 3
เออ
แล้วเราไปพร้อมกันเลย
ใช่
ไม่ต้องเกี่ยงกัน
ใช่ใช่ไปพร้อมกัน
วิ่งไปคนเดียว
1 2 3
เอ้ยเอ้ย
บักปอบได้มาแล้วบักม่วงกูมันก็โผดไม่แท้วะฮะฮะ ไอสิไปใส่ค่ะ ไออ่านก่อนเด้อว่า นุ่นน้องเขียนไว้ว่าจังใด <laughs> อย่าไปอย่าฝ่าไป อ่านสก่อน ค่อยเขียนว่าจังใดหันอ่านให้ข่อยฟังก่อน ห้ามหยังจ๊ะ ห้ามขโมยปรับจับทำผัวเพราะฉะนั้นคืนนี้พี่ต้องเป็นผัวของหนูแล้วค่ะ <laughs> มาเลยค่ะมาจ้าอายมือเดียวต้องเป็นผัวของหนูแล้ว
ไม่ไปพี่มีเมียแล้ว
เออมาโลดนะมันจะได้ของดีเร็ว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 โอ้ยนอนเร็ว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 ขึ้นเพี้ยนเลยไปเร็ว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  ขึ้น ขึ้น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  สวงเลยมือนี่กู มือหนามารักไม่ได้เด้อกลับบ้านดีๆเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ
ไหนมะม่วง ไหนมะม่วง
ทำไมพวกพี่ทิ้งผม
ทำไมพวกพี่ทิ้งผม
โอ้ยมะม่วงก็ไม่ได้ไปเสียตัวอีกแล้วมึง
ว่าแล้วต้องโดน
โดนบ้า
เห็นป้ายเขาอยู่ว่าต้องโดนโดนจริงๆ ดีแล้วที่พวกพี่เอก ปีกตัวหนีอ่ะ
แค่นี้นะ แท้วานะของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้วานะของแท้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 